สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูสุนารีจิตสุทธิผลครูผู้สอนวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้คุณครูจะสอนหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์นะคะ รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์นะคะ ผลการเรียนรู้ที่นักเรียนจะได้เรียนรู้จากการเรียนบทนี้ก็คือ นักเรียนต้องสามารถต้องเข้าร่วมนะคะ สามารถใช้ความสามารถส่วนตัวเข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วก็ปฏิบัติตนตามพระบรมราโชวาทหลักการทรงงานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พอดีคุณครูจะสะอึกเสียงก็เลยขาดหายไป ข้อต่อไปนะคะ ปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัยในตนเองนะคะ ปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัยในตนเอง เหล่านี้กระทรวงเป็นผู้กำหนดมานะคะ ว่าให้เราต้องเรียน แล้วเราไปดูกันว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรที่มันสอดคล้องกับสิ่งที่เขาให้เรามาเรียนนะคะ คุณครูจะไม่ได้สอนทุกตัวนะคะ เดี๋ยวฟังแล้วจะเข้าใจเองคุณครูให้ดูภาพนี้ก่อน แน่นอนค่ะ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพระมหากษัตริย์ของเราไม่ใช่รัชกาลที่ 9 แล้ว รัชกาลที่ 9 ท่านทรงอยู่บนฟ้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้รัชกาลที่ 10 นะคะ แต่คราวนี้หลักการทรงงานเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเรายังคงใช้ของรัชกาลที่ 9 อยู่นะคะเอาคราวนี้เรามาดูทีละกิจกรรมกัน เรามาดูเกี่ยวกับชาติก่อน คุณครูขอขยายใหญ่นะคะ สงสารนักเรียนที่เรียนจากโทรศัพท์มือถือจะได้เห็นชัดขึ้น เข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง แน่นอนเลยนักเรียนหลายคนอาจจะบอกคุณครูค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ไปโรงเรียนเลย ใช่ค่ะ แต่เดี๋ยวเรากำลังจะไปไงคะ เราเรียนก่อนว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง แน่นอน กิจกรรมหน้าเสาธงนี่ครูเชื่อว่าทุกโรงเรียนในประเทศไทย ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ฉุกละหุก ตอนเช้าทุกโรงเรียนคงเข้าแถวก่อนค่ะ เคารพธงชาติใช่ไหมคะ แต่ด้วยสถานการณ์โควิดนี้อาจจะต้องรักษาระยะห่าง พอสมควรเลยอย่างน้อย 1-2 เมตรนะคะ เคารพ เข้าแถวทำกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมหน้าเสาธงก็จะแล้วแต่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง แต่แต่ละโรงเรียนก็อาจจะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันไป แต่ว่าจะมีกิจกรรมหนึ่งที่ทุกโรงเรียนต้องทำคือ เข้าแถวเคารพธงชาตินะ เข้าแถวเคารพธงชาติ จะมีผู้นำอยู่หน้าเสาธง บอกว่านักเรียนทั้งหมด ยืนตรง เตรียมตัวเคารพธงชาติอะไรก็แล้วแต่แต่จะพูดไปนะ แล้วก็มีคนร้องนำประเทศไทยรวมเลือเนื้อชาติเชื้อไทย พอมีคนนำแบบนี้แล้วทุกคนก็จะร้องตามไปนะ เป็นประชารัฐอะไรว่าไปจนจบนะคะ น้องป.1 ก็คงจะหลายคนอาจจะยังร้องเพลงชาติได้ แบบว่า ถูกบ้างผิดบ้าง เพราะว่ามันยากอยู่นะคะ เพลงชาติไทยเนี่ย ก็ไม่เป็นไร ค่อยๆฝึกร้องไปเดี๋ยวก็จะเก่งเองนะคะ แต่ใครที่เรียนกับคุณครู เดี๋ยวก่อนที่จะเรียนคลิปหน้าที่พลเมืองคลิปนี้ คุณครูก็จะส่งคลิปเพลงชาติไทยให้นักเรียนดูก่อนนะคะ 1 คลิปแล้วถึงจะเรียนหน้าที่พลเมืองคลิปนี้นะคะ ประดับธงชาติไทย ประดับตอนไหน ประดับทำไม ประดับที่ไหน อ่ะ มาดูกัน ประดับธงชาติไทย ประดับทำไม ประดับในวันสำคัญต่างๆที่เกี่ยวกับชาติ ประดับที่ไหน ประดับตามอาคารบ้านเรือน ประดับให้ใคร ก็ขึ้นอยู่กับว่าธงนั้นปักในวันไหน หรือประดับในวันไหน เช่นธงนั้นประดับในวันปิยมหาราช ครูขอยกตัวอย่างวันนี้แล้วกัน วันปิยมหาราช ก็แปลว่า ปักเพื่อบอกให้รู้ว่าเคารพในรัชกาลที่ 5 นะ เพราะวันปิยมหาราชเป็นวันที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อระลึกถึงวันสวรรคตของรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 5 นะคะ เป็นรัชกาลที่ จะอยู่ในใจคนไทยในตำราเรียนแทบทุกเล่ม เพราะว่าพระองค์ทรงทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากเรื่องการเลิกทาส เรื่องนี้ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ ใช้เวลากว่าจะเลิกทาสได้นี่ 40 กว่าปีนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ เจ้าใหญ่นายโตมีคนรับใช้ก็เรียกว่ามีทาส แล้วใครละอยากจะเป็นทาสเป็นคนรับใช้นายจะสั่งอะไรต้องทำหมด ไม่เชื่อฟังก็ถูกโบยถูกตีนะ แล้วก็ให้ไปทำงานแบกหนักของหนักๆตักน้ำผ่าฟืนทำงานหนักๆนะ สมัยก่อนนะคะ ไม่มีไฟฟ้าใช้ก็ต้อง น้ำประปาก็ไม่มีก็ต้องไปตักน้ำไกลๆหรือไม่ไกลไม่รู้ให้เต็มทุกตุ่มเลยผ่าฟืนหุงข้าว เจ้านายใช้อะไรก็ต้องไปทำหมด คนที่ทำเหล่านั้นเรียกว่าเป็นทาส เจ้านายก็มีหน้าที่สั่งไม่ถูกใจก็โบย โบยหรือตีนะคะ ตามหนังที่เธอเคยดูเลยนะคะ ประมาณอย่างนั้นเลย เพราะฉะนั้นการประดับธงชาติในวันปิยมหาราชก็จึง เป็นการที่ประชาชนปวงชนชาวไทยเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร ระลึกถึงพระองค์นะคะ ให้เกียรติพระองค์ก็ประดับธงชาติไทยถือว่าเป็นวันสำคัญอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ขอยกตัวอย่างวันเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ ศาสนาก็คือ ปฏิบัติศาสนกิจตามแนวทางของศาสนาที่ตนนับถือ เรามาดูสัญลักษณ์ในภาพนี้กันดีกว่า เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ศาสนาเนี่ย กงจักรกลมๆเนี่ย เรียนอาจจะบอกคุณครูคะเหมือนขนมกงเลยคล้ายๆนะคะนักเรียน แต่ไม่เหมือนซะทีเดียวหรอกนะ ขนมกงส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณ4กงตรงนี้นะ นะ ประมาณแค่นี้ เนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของศาสนาพุทธ เขาเรียกว่าธรรมจักร นะ ธรรมจักร ส่วนศาสนานี้ เอาที่นักเรียนเห็นบ่อยๆก่อน ไม้กางเขนเนี่ย ก็จะเป็นสัตว์ อันนี้ศาสนาพุทธนะคะ คุณครูเขียนให้นิดนึงแล้วกัน ศาสนาพุทธนะคะ นักเรียนเขียนเพิ่มในหนังสือนักเรียนได้เลยนะคะ การเขียนเพิ่มเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่จะทำให้ตัวนักเรียนเข้าใจชัดเจนขึ้นและไม่บิดเบือนนะคะ คุณครูขอลบเส้นมันใหญ่ไปนะคะ เขียนแล้วมันอ่านยาก อ้าวละ อันนี้เป็นศาสนาคริสต์นะคะ คริสต์ เหมือนจะเล็กลงนะคะ ไม่เล็กลงเลยนะคะ ศาสนาคริสต์นะคะ ไม้กางเขน และศาสนามีดาวแล้วมีพระจันทร์นี้ก็จะเป็นศาสนาอิสลามนะคะ นักเรียน เรียนจะบอกคุณครูคะอิสลามเป็นยังไง อิสลามที่เขา แต่งตัวมีผ้าโพกที่หน้านะคะ ผู้หญิงนะจะเห็นชัดเลยถ้าเป็นผู้หญิง จะมีผ้าโพกหน้านะคะ เขาเรียกผ้านั้นว่าผ้าสาลีนะนะผ้าโพกไม่ได้โพกหน้านะคะ นักเรียนโพกที่หัวเขาแต่คลุมมาที่หน้าด้วย ถ้าโพกหน้าคงจะเดินชนเสานะ ไม่ได้นะ โพกบนหัวนะ แล้วก็คลุมมาที่หน้าคลุมไปที่คางด้วยนะ ส่วนศาสนาพุทธเรานักเรียนก็เข้าใจนะ คือไปวัดนะ ครูเชื่อว่านักเรียนจะเข้าใจ เพราะว่านักเรียนส่วนใหญ่ ก็จะเป็นสัตว์นับถือศาสนาพุทธส่วนใหญ่นะ ศาสนาอิสลามนะ เขาก็จะมีพิธีกรรมของเขาคือไปที่ไหนคะนักเรียนมัสยิดนะคะ คุณครูว่าศาสนาอิสลามเขาก็เคร่งครัดดีนะ เขาละหมาดวันละตั้ง5ครั้งนะ การละหมาดคือการระลึกถึงพระอัลเลาะห์นะ ส่วนศาสนาคริสต์นะ ศาสนาคริสต์ก็จะมีพระผู้เป็นเจ้าคือพระเยซู เขาก็จะเข้าโบสถ์ทุกวันอาทิตย์นะคะ ประมาณนี้นะป.1 ยังไม่เรียนลึกอะไรก็ให้นักเรียนรู้จักเท่านี้นะคะ แล้วคุณครูบอกอย่างหนึ่งไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่าจะนับถือศาสนา พุทธ คริสต์ นะ อิสลาม พราหมณ์ฮินดู แต่ในนี้ไม่มีรูปนะ ไม่ว่าจะนับถือศาสนาพุทธนะ ศาสนาพุทธธรรมดาเนี่ย แหมออกเสียงรอเรือซะชัดเชียว ศาสนาพุทธนะคะ ศาสนาอะไรอีกคะ ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดทุกศาสนา ก็ดีทุกศาสนาค่ะ เพราะว่าเน้นให้คนที่นับถือในศาสนานะเป็นคนดีนะคะ รู้จักแบ่งปัน รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เพราะฉะนั้นใครนับถือศาสนาใดก็ไม่เป็นไร เราก็เป็นเพื่อนกันได้ทุกศาสนา นะ ศาสนาไม่ได้เป็นการ แบ่งชนชั้นวรรณะ ไม่ได้แบ่งว่าถ้าเธอนับถืออิสลาม เธอมาคบกับฉันไม่ได้นะ อย่างคุณครูเองคุณครูก็มีเพื่อนนะ เพื่อนสนิทด้วย นับถือศาสนาอิสลาม เราก็นั่งเรียนด้วยกันนะคะ คุณครูก็นับถือศาสนาพุทธ เพื่อนก็นับถือศาสนาอิสลาม โต๊ะเรียนมีใกล้ๆกันแบบนี้เลยเนี่ย คุณครูก็นั่งเรียนด้วยกันนะคะ คุณครูก็นับถือพุทธ ครูก็ไหว้พระ เพื่อนเขานับถืออิสลามเขาก็ละหมาด อีตอนกินข้าวเราก็แยกกันค่ะ เพื่อนเขาก็ไปกินข้าวร้านอิสลามของเขา เราก็ไปกินข้าวร้านไหนก็ได้ เพราะพุทธกินได้หมดทุกร้านเลยนะคะ เรากินหมดทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะ แต่ว่า อิสลามเขาก็จะไปกินร้านอาหารที่เป็นอิสลาม แต่ก็มีอิสลามเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ ก็สนิทเช่นกัน เพื่อนคนนี้เคร่งครัดมาก เขาเอาข้าวมาจากบ้านเขาเลยนะคะ เขาบอกว่าต้องแม่เขาทำเท่านั้น เขาเรียกแม่เขาว่ามะ เขาบอกข้าวเนี่ยต้องเป็นข้าวที่มะทำเท่านั้น แม่เขาอะแต่เขาเรียกมะนะครูก็รู้ไม่ละเอียดมากอะเขาก็เล่าให้ฟังว่าแม่เขาทำนะ เขาจะเอาใส่กล่องมาทุกวัน น่าทานมากเลยนะ บางวันอยากจะแย่งเขาเลย น่าทานมากเลย เช่นข้าวหมกไก่ โอ้หอมหอม น่ากินมากเลย เพื่อนเขาก็เรียกเรานะ เราก็อยากจะกินนะ แต่เราก็เกรงใจถ้าจะกินเพื่อนจะกินที่ไหน เราก็เลยไม่กินนะ ส่วนเพื่อนที่เป็นคริสต์ก็มีนะ แต่ไม่มาก นะ มีรู้จักแต่ไม่สนิทมากนะ เขาก็จะนับถือพระเยซูของเขานะ คุณครูจะบอกว่าเพื่อนที่เป็นอิสลามครูเนี่ยใจดีมากเลย เขาจะทำโรตีอร่อยมากๆ แล้วมาแจกเพื่อนๆ โอ้ เพื่อนจะเห็นแล้วว่าถ้าเพื่อนถือถุงขนมมานี่แปลว่าโรตีแน่ๆเลย เราก็จะน้ำลายไหลรอกินเลยนะคะ อร่อยจัด นะ เขาก็จะทำมาฝาก แต่บอกอย่างหนึ่งนะ เราเนี่ยกินขนมเขานะ แต่เราเอาขนมของเราให้เขากินเขาไม่กินนะ เพราะฉะนั้นเรากินของเขาฝ่ายเดียวนะเนี่ย เพื่อนครูที่เป็นอิสลามเนี่ยกูกินขนมเขาตลอดเลย แต่พอเราเรียกเขากินขนมเราเขาบอกไม่อะ เดี๋ยว เรากลัวมันมีส่วนประกอบที่ห้ามกินน่ะ เราไม่กินนะ เขาก็จะบอกประมาณนี้ เขาเคร่งครัดมากเลยนะ เรากินของเขาฝ่ายเดียวอิ่มตลอดทั้งปีเลย ให้เพื่อนกินของเราเขาก็ไม่กินนะคะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นจะบอกนักเรียนว่าเพื่อนคบได้กันหมดเลยไม่ว่าศาสนาใด สิ่งที่สำคัญของการคบกันก็คือความจริงใจแค่นั้นเองนะคะ นักเรียน จริงใจต่อกันทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะ ก็จะคบกันได้ สุดท้ายค่ะ พระมหากษัตริย์ สำหรับครูนะคะสำหรับตัวครูคุณครูคิดว่า พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะมีความสำคัญหมดอะแตกต่างกันไป ตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยาอะไรเพลงมันร้องว่าไง ตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยาลพบุรี ยุคสมัยนี้มีกทม เมืองที่คนตกท่ออะไรอย่างนั้นประมาณเพลง ก็แปลว่ากว่าจะมาถึงสมัยเราเนี่ยมี สุโขทัยอยุธยาลพบุรี ธนบุรี นะสุโขทัยอยุธยาธนบุรีรัตนโกสินทร์ตอนนี้เราอยู่สมัยรัตนโกสินทร์ ที่เราย่อว่าร9เนี่ยรเนี่ยย่อมาจาก รัตนโกสินทร์นะ
รัชกาล
รัตนโกสินทร์ของเราเนี่ยเริ่มมีพระมหากษัตริย์เนี่ยตั้งแต่รัชกาลที่1นะ รอเรือเนี่ยหมายถึงรัชกาลนะคะแต่ว่าคุณครูก็ใช้เทคนิคในการจำง่ายๆด้วยว่าเป็นรัตนโกสินทร์ไปด้วยในตัวแต่จริงๆที่เขายอมรับก็คือ รอเรือจุดเนี่ยแปลว่ารัชกาลย่อมาจากคำว่ารัชกาล ปัจจุบันนี้รัตนโกสินทร์เราเนี่ย มีในหลวงทั้งหมด เราก็จะพูดง่ายๆว่าในหลวงทั้งหมดเนี่ยก็10คนแล้วตอนนี้รัชกาลที่10กำลังปกครองอยู่นะคะปกครองในระบอบประชาธิปไตยอยู่นะคะนักเรียนก็จะเห็นพระองค์ออกทีวีบ้าง นะเพราะว่า พระองค์จะออกทีวีไม่ค่อยบ่อย วันไหนที่นักเรียนเห็นนักเรียนก็จะได้เห็นว่าพระองค์ หน้าตาเป็นอย่างไร คราวนี้ พูดถึงพระมหากษัตริย์เนี่ย หลักการเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยที่ในหน้าต้นๆที่ครูพูดถึงเนี่ยผู้ที่ทรงคิดริเริ่มมาเนี่ยก็คือรัชกาลที่9รัชกาลที่9เนี่ยก็เป็น พูดภาษาง่ายๆคือก็เป็นพ่อของรัชกาลที่10เนี่ยนะคะนักเรียน นะตอนนี้รัชกาลที่9ท่านก็ ไปอยู่บนท้องฟ้าแล้วนะคะ ท่านก็ ไปอยู่บนท้องฟ้าหลายปีแล้วค่ะนักเรียนอยากรู้ประวัติเดี๋ยวเจอกันจะเล่าให้นักเรียนฟังนะ ตัวคุณครูเนี่ย เกิดในสมัยรัชกาลที่9น่าอยากจะคุยอะเป็นคนสองรัชกาลแล้วนะคะเนี่ยคุณครูเกิดในสมัยรัชกาลที่9และตอนนี้รัชกาลที่10ก็กำลังครองราชย์อยู่ เดี๋ยวคุณครูก็มีเรื่องเล่าดีๆให้นักเรียนฟังเมื่อเจอกันที่โรงเรียนนะคะตอนที่ครูไปงานตอนที่รัชกาลที่9นั่น ท่านทรง ภาษาไทยนะเรียกหรูๆเลยว่าสวรรคต แต่ภาษาเราเรียกกันง่ายๆว่าเมื่อตอนที่พระองค์ทรงตายอ่ะ คุณครูก็ได้ไปที่สนามหลวง2 ครั้งนะคะ ไปดูเขาจัด เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาก็จัดตกแต่งดอกไม้งดงามเลย แล้วก็มีการจัดนิทรรศการ เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระองค์ นักเรียนจะได้ยินเสียงมีคนพูดแทรกมานะคะ เป็นเสียงลูกคุณครูเอง อยากจะสอนมั่งนะคะ แต่คุณครูยังไม่ให้สอนหรอกนะคะ เขาจะใช้ความรู้ของเขาที่มี อยากจะพูดจังเลย แต่คุณครูยังไม่ให้สอนนะคะโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นพระราชกรณียกิจของพระองค์เนี่ยคืออะไร พูดเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือ ท่านทรงทำอะไรไปบ้างในช่วงชีวิตที่ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ และปกครองประเทศไทยยาวนานมากเลย เดี๋ยวจะเล่าให้นักเรียนฟังตอนเจอที่โรงเรียนว่ารัชกาลที่9เนี่ยปกครองประเทศไทยมายาวนานกว่าใครๆเลย ท่านปกครองกี่ปี เดี๋ยวเราไปเรียนกันในวิชาสังคมนะคะ ตอนนี้วิชาหน้าที่พลเมืองเรียนแค่คร่าวๆแค่นี้ ตัวคุณครูเองน่ะ อ่านประวัติของพระมหากษัตริย์ สมัยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยทุกพระองค์ ครูปลื้มใจมากๆคือรัชกาลที่1 เพราะว่าพระองค์ทรงนอนกลางดินกินกลางทรายเพื่อสร้างพระราชวังนะนักเรียนน่ะ พระราชวังที่ในหลวงรัชกาลที่10อยู่ปัจจุบันเนี่ย สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1 แต่มันอาจจะมีการซ่อมแซมบำรุงมามั่งขยายต่อเติมอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าอยากจะบอกว่ารัชกาลที่1เป็นพระมหากษัตริย์ที่ไม่มีพระราชวังในการนอนนะ เพราะสมัยพระองค์น่ะต้องสร้างอ่ะ เหมือนจะพูดให้นักเรียนเข้าใจก็คือยังไม่มีบ้านนะลูก สมัยรัชกาลที่1ก็สร้างบ้านก่อน ตอนสร้างบ้านก็น้อยคนที่จะเข้าไปอยู่ในบ้านนะมันยังไม่เสร็จนะ พระองค์ก็ลำบากนะคะนักเรียน แล้วก่อนจะมาเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยพระองค์ทรงผ่านการรบที่หนักหนามามาก ครูก็เลยทรงปลาบปลื้มรัชกาลที่1เป็นพิเศษนะ แล้วก็ โอเคนะ ทุกพระองค์ก็โอเคหมดแล้วการที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และครูก็ประทับใจรัชกาลที่5โอ้ทรงทำภารกิจมากมาย แล้วก็มารัชกาลที่9นะ ประทับใจอย่างมาก ส่วนพระองค์อื่นก็ประทับใจนะ แต่3พระองค์นั้นอย่างมาก คราวนี้เมื่อเราเห็นพระมหากษัตริย์อะไรหรอ ที่แสดงถึงความจงรักภักดีที่นักเรียนสามารถทำได้ ก็คือ ยืนตรงเมื่อได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมี ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะคะ นักเรียน เพราะว่าเราไม่ได้ไปโรงเรียนกันเนาะ อาจจะได้ยินจากทีวีบ้าง บางครั้งนะคะ เมื่อผู้ปกครองเปิดหรือมีงานพิธีสำคัญสำคัญนะ แต่ส่วนใหญ่เราก็นั่งดูอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ยืน แต่ถ้าเราอยู่ข้างนอกนะ แล้วมีเพลงนี้เขายืนกันเราก็ต้องยืนกันนะคะ ถ้าเราไม่ยืนเราจะถูกมองว่าเราไม่ให้เกียรติและอาจจะ ไม่เหมาะไม่ควรหลายๆอย่างเลยนะอ่ะพูดแค่นี้ไว้ก่อนเพราะนักเรียนยังเด็กอยู่ อ่ะต่อไปก็แสดงความเคารพนะ พระบรมฉายาลักษณ์ สมัยครูเด็กๆเนี่ย คุณครูเขาก็ชอบบอกว่านักเรียนคำว่าฉายาลักษณ์เนี่ย เรียนจำไว้ดีๆนะมันคือรูปถ่าย แปลว่ารูปที่มีคนเอากล้องไปถ่ายมาตัวจริงเนี่ยแล้วมาขยายเนี่ยอาจจะทำไวนิลหรือใส่กรอบเป็นรูปแล้วไปใส่ในกรอบพระบรมฉายาลักษณ์เนี่ยคือรูปถ่าย เพราะฉะนั้นเวลามีงานพิธีสำคัญสำคัญอะไรเนี่ยเขาจะเรียกว่า พระบรมฉายาลักษณ์ แปลว่าเป็นภาพถ่ายนะถ่ายจากตัวจริงเลยแล้วมาขยาย มาใส่กรอบให้สวยๆอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าเป็นงานการประกวดโอ้โหมีศิลปินมากมายเลยมาประกวดกันและก็บอกว่าให้วาดภาพ ในหลวงถ้าอย่างนั้นจะเรียกว่าพระบรมสาธิสลักษณ์ แปลว่าเกิดจากการวาดของมนุษย์ วาดเลียนแบบ บุคคลเหล่านี้ก็เป็นศิลปินนะคะคุณครูบอกเลยว่าเป็นศิลปินเพราะว่าถ้าให้คุณครูวาดคุณครูคงวาดไม่เหมือนน่ะ ใช้เวลาทั้งปีก็วาดไม่เหมือนนะคะ รูปวาดเนี่ยเราเรียกว่าพระบรมสาธิสลักษณ์นะคะฝากนักเรียนเรียนรู้ตรงนี้ไว้นักเรียนจะบอกว่าคุณครูคะยากจังเลยค่ะใช่ค่ะนักเรียนยากแต่เราก็รู้ไว้นะคะ แสดงส่วนใหญ่ภาพที่นักเรียนจะเห็นนะตามปฏิทิน นะปฏิทินส่วนใหญ่ก็จะมีรูปนะก็จะมีทั้ง พระบรมฉายาลักษณ์คือภาพถ่ายแล้วก็มีทั้งพระบรมสาธิสลักษณ์คือภาพวาด ก็แล้วแต่ธนาคารไหนหน่วยงานไหนจะเอามาทำนะคะอันนี้ก็ฝากนักเรียนทำความเข้าใจและ เป็นความรู้ไว้ เอาล่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ใช้เวลาพอสมควรในการสอนนักเรียนไปแล้วนะคะ ก็ทบทวนว่าสิ่งที่เราเรียนกันในวันนี้วิชาหน้าที่พลเมือง เราเรียนเกี่ยวกับ3อย่างคือชาติ ศาสนาและ พระมหากษัตริย์นะคะครูเชื่อว่านักเรียนจะได้องค์ความรู้ที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ภูมิใจที่เราเป็นคนไทยแล้วอยู่ในแผ่นดินไทยนะคะไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาใดก็ตาม สิ่งที่สำคัญเราใช้อยู่ภายใต้ธงชาติไทยธงเดียวกันนะคะ ธงชาติไทยนั้นมีแค่3สีนะคะ คือสีน้ำเงิน นะ สีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีขาวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวไว้เราไปเรียนรู้กันว่าสีธงชาติ3สีนั้น ทั้ง3สีนั้นมันมีความหมายอะไรในสีธงกันชั่วโมงหน้านะคะ แล้วก็ความภาคภูมิใจที่เราเป็นคนไทยอย่างหนึ่งคือ เราอยู่ภายใต้การปกครองของระบอบพระมหากษัตริย์นะคะ ซึ่งทรงเป็นประมุขของชาติ ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ผู้ปกครองก็ควรจะปลูกฝังด้านที่ดีงามให้กับลูกหลานนะคะ คุณครูก็เช่นเดียวกันก็จะปลูกฝังด้านที่ดีงามให้กับนักเรียนนะคะ เพราะเราไม่อาจก้าวล่วงบางเรื่องได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะสั่งสอนในส่วนที่มันดีงามนะคะ ที่มันเหมาะสมนะคะ ให้กับนักเรียน เมื่อเขาโตขึ้นนะคะ ด้านไหนที่เขาคิดว่าเป็นความคิดต่าง เขาก็จะเรียนรู้ความคิดต่างนั้นด้วยตัวเองตามวัยของเขานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากให้นักเรียนดูคลิปวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ถึงยังไงก็แล้วแต่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เพราะเราอยู่ภายใต้ธงไทยธงเดียวกันนะคะ ไม่ว่าธงชาติไทยจะขึ้นที่ไหน ก็เป็นธงชาติไทยที่สีเหมือนกัน ขนาดใหญ่เล็กต่างกันก็มีความหมายเช่นเดียวกัน ก็ฝากไว้ให้นักเรียนรู้หน้าที่ของตัวเองนะคะว่าเมื่อมีเพลงชาติไทยดังขึ้น เราก็ต้องยืนตรงนะ เคารพนะ หากนักเรียนไม่ทำแบบนั้น คนอื่นที่เขาทำเขาก็จะมองเราประหลาดประหลาดนะคะ เราคงไม่อยากเป็นคนประหลาดในสายตาของใครนะ อยากเป็นเด็กที่น่ารักในสายตาของคุณครู ผู้ปกครอง ปู่ย่าตายาย เพราะนั้นนักเรียนก็ต้องเรียนรู้สิ่งที่ควรปฏิบัติและปฏิบัติให้ถูกต้องค่ะ ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่พาบุตรหลานเข้าเรียน และขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ